แรงเทียมคืออะไร วันนี้ผมจะเล่าให้ทุกท่านฟังแบบเข้าใจง่ายๆครับ สวัสดีครับ ผมอาจวรงค์ ป่องแปงจันทมาศนักเขียนนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ครับ เวลาเรานั่งรถเมล์หรืออาจจะเป็นรถแท็กซี่หรือรถยนต์อะไรก็ตามนะครับ เวลารถเหล่านี้เร่งเครื่องไปข้างหน้า แล้วตัวเราเอ่อเซถอยมาติดเบาะหลังอย่างเนี้ย สถานการณ์ในลักษณะนี้นะครับ มันชวนให้เรารู้สึกไหมครับว่าเฮ้ยมีแรงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ผลักตัวเราให้เซถอยไปติดเบาะหรือพนักพิงของรถอย่างเงี้ยนะครับ แรงอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเอ่อตอนที่เราเอาผ้าเปียกๆเนี่ยไปใส่ไว้ในถังนะฮะปั่นแห้งเนี่ย เวลาถังมันปั่นนะครับเร็วๆแรงๆเนี่ย เรารู้สึกไหมครับมันอาจจะทำให้เรารู้สึกนะฮะว่าเฮ้ยมันมีแรงอะไรสักอย่าง เหวี่ยงเอาน้ำเนี่ยให้กระเด็นออกมาจากจากผ้านั้นจนกระทั่งผ้ามันแห้งอืม แต่จริงๆแล้วในทางฟิสิกส์เมื่อวิเคราะห์ให้ดีแล้วจะพบว่าทั้งสองสถานการณ์เนี่ยไม่ได้มีแรงอะไรมากระทำกับตัวเราให้ถอยไปติดเบาะเลยนะครับหรือแม้แต่หยดน้ำที่มันออกกระเด็นออกมาเนี่ยก็ไม่ได้มีแรงอะไรไปเหวี่ยงให้มันหลุดออกมาเลยนะฮะดังนั้นสองสถานการณ์นี้แหละเขาถึงเรียกว่ามันเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าแรงเทียมหรือเอ่อ fictitious force หรือบางทีอาจจะใช้คำว่า pseudo force ก็ได้ครับ คำถามคือแล้วแรงเทียมเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ วันนี้แหละครับผมจะอธิบายให้ทุกท่านฟังเพราะเรื่องนี้หลายคนก็สงสัยนะฮะแล้วก็อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องการเรียนการสอนมาโดยตลอดวันนี้เข้าใจคอนเซปต์กว้างๆคร่าวๆเกี่ยวกับแรงเทียมก็แล้วกันนะครับ แรงเทียมเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อเราพิจารณาการเคลื่อนที่ของวัตถุเทียบกับกรอบอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีความเร่ง ฟังแล้วอาจจะเข้าใจยากนะแต่เดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับกับรถเมล์นี่ก็แล้วกันสมมุติว่ารถเมล์คันหนึ่งมีคนนั่งอยู่บนรถเมล์นั้นนะฮะแล้วก็มีลูกบอลวางอยู่บนพื้นของรถเมล์นั้น ตอนที่รถเมล์ออกตัวกระชากไปข้างหน้าด้วยความเร่งเนี่ยคนที่อยู่ในรถเมล์นะครับก็จะเห็นลูกบอลเนี่ยกลิ้งถอยมาด้านหลังไม่ต่างอะไรจากตัวเขาที่เซถอยมาติดเบาะพนักพนักด้านหลังนึกออกไหมครับอ่าทีนี้เขาก็อาจจะเกิดความรู้สึกไปว่าเฮ้ยมีแรงอะไรผลักตัวเขาหรือผลักลูกบอลให้ถอยไปด้านหลังรถเมล์แต่การเคลื่อนที่ถอยหลังของลูกบอลเนี่ย มันถอยหลังเทียบกับใคร คำตอบก็คือมันถอยหลังเทียบกับพื้นของรถเมล์ที่กำลังมีการกระชากออกตัวด้วยความเร่งไปข้างหน้าถูกไหมครับ ทีนี้สมมุติว่าตอนที่รถเมล์ยังไม่กระชากออกตัวนะครับย้อนกลับไปนิดนึงมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งยืนอยู่ด้านนอกรถเมล์แล้วตรงหน้าเขาเนี่ยคือเขามองเข้าไปในรถเมล์เขาเห็นลูกบอลอยู่ด้านหน้าเขาพอดีเลยเมื่อรถเมล์กระชากตัวออกไปข้างหน้า คนที่อยู่ด้านนอกรถเมล์ก็ยังเห็นลูกบอลอยู่ในตำแหน่งเดิมอยู่เทียบกับตัวเขาที่อยู่ด้านนอกรถเมล์นะฮะพูดง่ายๆก็คือในมุมมองของคนที่อยู่ด้านนอกรถเมล์เนี่ย ลูกบอลไม่ได้มีการเปลี่ยนตำแหน่งเลยการกลิ้งถอยหลังของลูกบอลเทียบกับรถเมล์เนี่ยเป็นผลมาจากการกระชากตัวของรถเมล์ไปข้างหน้าส่วนลูกบอลเนี่ยมันรักษาตำแหน่งเดิมของมันไว้ด้วยความเฉื่อยของมันโดยไม่มีแรงอะไรไปผลักลูกบอลเลยแม้แต่น้อยผมขอยกตัวอย่างเพื่อความเข้าใจอีกสักตัวอย่างก็แล้วกันคือสมมุติว่าผมเนี่ยนะฮะไปซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ของพี่วินคันหนึ่งแล้วพี่วินเนี่ยกระชากออกตัวไปข้างหน้าด้วยความเร่งแรงมากเลยจนผมเนี่ยสมมุติว่าตกกระเด็นออกมาจาก วินมอเตอร์ไซค์นั้นก็แล้วกันสมมุตินะครับอ่าหวาดเสียวนิดนึงนะ เออจริงๆแล้วถามว่าแรงอะไรผลักผมจริงๆพี่วินก็ไม่ได้ผลักผมมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้ผลักผมสิ่งที่ทำให้ผมตกลงมาเนี่ยคือความเฉื่อยของตัวผมเองล้วนๆเลยนึกออกไหมฮะคือตัวผมเนี่ยยังรักษาตำแหน่งเดิมของตัวผมไว้แต่คือผมไปไม่ทันกับตัวมอเตอร์ไซค์ที่กระชากไปข้างหน้านั่นแหละเมื่อไม่มีต้นเหตุของแรงที่ผลักลูกบอลให้กลิ้งไปด้านหลังรถเมล์หรือไม่มีต้นเหตุของแรงที่ผลักตัวผมให้ให้กระเด็นออกจากมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับดังนั้นเขาก็เลยเรียกปรากฏการณ์เนี่ยว่าเกิดจากแรงเทียมซึ่งเป็นการวิเคราะห์การเคลื่อนที่ของลูกบอลหรือตัวผมเนี่ยเทียบกับกรอบที่มีความเร่งอย่างรถเมล์หรือวินมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับ แล้วถ้าเราพิจารณาหยดน้ำที่หลุดกระเด็นออกจากผ้าเปียกๆล่ะอ่าก็เป็นอย่างนี้นะครับก็คือว่าหยดน้ำเนี่ยนะตอนที่อยู่ในผ้าเปียกๆเนี่ยมันก็เวลาถูกหมุนปั่นเนี่ยนะครับมันก็ค่อยๆมีความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไปพร้อมๆกับผ้าแต่พอเร็วพร้อมๆกับผ้าไปถึงจุดหนึ่งถ้ามันเร็วมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับความเร็วเนี่ยมันมากซะจนกระทั่ง หยดน้ำเนี่ยมันเกาะกับผ้าไว้ไม่อยู่หยดน้ำก็เลยเคลื่อนที่ต่อตามความเฉื่อยของมันเป็นเส้นตรงตามแนวการหมุนของของของผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นไม่มีแรงอะไรไปผลักหยดน้ำให้กระเด็นนะครับไม่ได้โหเหมือนโดนลมเป่าอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะครับการหมุนเนี่ยมันทำให้หยดน้ำเนี่ยกระเด็นออกมาเพราะว่าหยดน้ำมันเกาะกับผ้าไว้ไม่อยู่มันก็เลยเคลื่อนที่ต่อไปตามความเฉื่อยของมันในตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าในทั้งสองกรณีนะครับแรงเทียมเนี่ยมันเกิดกับการวิเคราะห์วัตถุในกรอบที่มันมีความเร่งนะทีนี้แล้วเราอาจจะเกิดข้อสงสัยว่าแล้วเราจะแยกแยะยังไงว่าอะไรเป็นแรงเทียมอะไรเป็นแรงจริงๆอะไรแบบนี้นะครับวิธีดูเบื้องต้นก็คือว่าแรงเทียมเนี่ยมันไม่มีต้นกำเนิดของแรงที่แบบโอ้โหเห็นชัดๆชัดเจนนะครับยกตัวอย่างเช่นแรงผลักสมมุติผมเอามือไปผลักตู้เย็นอย่างเงี้ยแรงผลักมาจากใครก็มาจากมือผมคือมีต้นกำเนิดของแรงที่ชัดเจน แรงจากประจุไฟฟ้าก็ออกมาจากประจุไฟฟ้าอย่างเนี้ยนะครับคือมีต้นกำเนิดแรงชัดเจนแต่แรงเทียมพวกนี้ไม่มีต้นกำเนิดของแรงเลยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับแรงเทียมเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์ให้ดีจะพบว่ามันไม่มีแรงคู่ปฏิกิริยาของมันด้วยนะอย่างเวลาลูกบอลมันถอยไปข้างหลัง รถเมล์ที่กระชากตัวไปข้างหน้าเนี่ยถ้ามันถูกแรงอะไรสักอย่างผลักถามว่าแล้วคู่ reaction ของมันอยู่ไหน เมื่อวิเคราะห์ได้ดีจะพบว่ามันไม่มีนะครับเพราะมันเป็นแรงเทียมไงนะครับอย่างไรก็ตามในการวิเคราะห์ทางฟิสิกส์หลายๆกรณีเราก็มักจะมองไปเลยว่าปรากฏการณ์นี้เป็นผลมาจากแรงเทียมคือใส่แรงเทียมเข้าไปในการวิเคราะห์เลยแต่ว่าเราก็รู้กันดีเนี่ยนะครับว่ามันไม่ใช่แรงจริงๆแต่ว่าใส่เข้ามาเพื่อให้มันง่ายต่อการวิเคราะห์ยกตัวอย่างเช่นแรงคอริโอลิสที่เป็นผลมาจากการหมุนของโลก คือโลกของเราหมุนรอบตัวเองด้วยอัตราหนึ่งรอบต่อหนึ่งวันนะซึ่งเป็นอัตราที่มันมันหมุนช้ามากๆคือถ้าไม่เชื่อว่าช้านะครับลองพยายามกางแขนแล้วลองลองหมุนรอบตัวเองให้ให้แบบใช้อัตราเท่ากับโลกคือหนึ่งรอบใช้เวลาหนึ่งวันเนี่ยจะพบว่ามันช้ามากคือแบบโอ้โหมันช้าจริงๆนะดังนั้น การเคลื่อนที่ของอะไรก็ตามที่มันเคลื่อนที่ไปอยู่กลางอากาศในช่วงระยะเวลาสั้นๆแบบว่าลูกฟุตบอลที่ถูกเตะออกไปนะฮะโอ้โหเตะไปไกลมากเลยแต่ถูกเตะออกไปเนี่ยหรือแม้แต่ลูกกระสุนปืนใหญ่ที่แบบถูกยิงออกมาไม่ในในปืนใหญ่ยุคโบราณหรืออะไรพวกนี้เนี่ยนะครับเราอาจจะมองได้ว่าช่วงเวลาสั้นๆแบบนี้โลกมันไม่ได้หมุนอะไรนะ หรือพูดง่ายๆก็คือการหมุนของโลกไม่ได้ส่งผลอะไรต่อการเคลื่อนไหวของลูกฟุตบอลที่ถูกเตะออกไปกลางอากาศแล้วลอยอยู่ในช่วงสั้นๆแบบนี้ไม่ต้องเอาการหมุนของโลกมาวิเคราะห์นะครับมันมันช่วงมันสั้นมากหรือแบบลูกกระสุนปืนใหญ่อย่างเงี้ยมันถ้าถ้ามันลอยค้างกลางอากาศในช่วงเวลาสั้นมากๆเงี้ยไม่ต้องไปคิดถึงการหมุนของโลกหรอกเอ้าเราต้องคิดกับอะไรล่ะคำตอบก็คืออาจจะต้องคิดกับการเคลื่อนเคลื่อนที่นะฮะหรือวิถีของพวกขีปนาวุธที่มันโอ้โหยิงข้ามประเทศแบบโอ้โหระยะไกลมากๆอยู่กลางอากาศนานๆหรือว่ามวลอากาศที่มันลอยอยู่กลางอากาศเนี่ยนานมากๆแล้วมันก่อตัวเป็นพายุอะไรแบบนี้ การหมุนของโลกก็จะส่งผลต่อเอ่ออะไรแบบนี้นะซึ่งเขาก็มักจะมองว่าเป็นผลมาจากแรงเทียมที่เรียกว่าแรงคอริโอลิสนั่นเอง มาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับว่ากลศาสตร์คลาสสิกหรือเรื่องของแรงเทียมเนี่ยมันมีความลึกซึ้งซับซ้อนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนต้องไปวิเคราะห์ไปคำนวณอะไรแบบนี้นะก็เป็นอะไรที่เมามันมากนะครับในการเรียนฟิสิกส์เรื่องนี้ปวดหัวจริงๆนะแต่ก็ concept เรื่องแรงเทียมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับตอนนี้นะฮะท่านใดที่ยังไม่เคยอ่านหนังสือของผมขออนุญาตแนะนำนิดหนึ่งนะครับผมได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ไว้เล่มหนึ่งชื่อว่าภาษาจักรวาลประวัติย่อของคณิตศาสตร์เล่มนี้ก็เขียนให้เข้าใจง่ายๆนะครับถึงที่มาที่ไปของเอ่อคณิตศาสตร์ในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นทำไมเราต้องเรียนแคลคูลัสทำไมมุมในวงกลมต้องมีสามร้อยหกสิบองศาทำไมไม่เป็นเลขอื่นอ่ะเล่มนี้ใครสนใจก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับทาง Shopee Lazada ชื่อร้านว่า Great Stuff หรือจะให้ดีสั่งทาง ไลน์ Shopping นะฮะทุกช่องทางมีลดราคาให้และเล่มล่าสุดนะครับเล่มนี้เลยกำเนิดทฤษฎีควอนตัมฟิสิกส์เหนือสามัญสำนึกเล่มนี้ก็ เล่าถึงความน่าทึ่งและความมหัศจรรย์ของทฤษฎีควอนตัมว่าโอ้โหกลศาสตร์คลาสสิกแรงเทียมว่ามันน่าทึ่งแล้วอันนี้ก็มีความผิดสามัญสำนึกของนักฟิสิกส์ขึ้นไปอีกนะครับมันมหัศจรรย์แค่ไหนอย่างไรอ่ะสั่งกันเข้ามาได้นะครับทาง Shopee Lazada หรือ Line Shopping ชื่อร้านว่า Great Stuff นะครับก็ถือเป็นการสนับสนุนช่อง YouTube ของผมไปด้วยนะแม่ใครสั่งไปแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับใครยังไม่สั่งสนใจลังเลอยู่ก็ลองสั่งกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะโอ้โหเรื่องนี้ยากซะด้วยแล้วก็อยากฟังเรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมอาจจะมาพอมาอ่านปุ๊บผมอาจจะต้องทำการบ้านนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเอามาตอบคำถามทุกท่านกันนะครับสำหรับเรื่องที่ทุกท่านสนใจสำหรับวันนี้ก็ <coughs> เสียงแหบละขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ